สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้เช่นเคยนะครับหัวข้อในวันนี้ครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่บอกว่า พี่ต้อยเนี่ยจะไม่อยากจะเกิดอีกต่อไปแล้ว
อืม
ไม่อยากเกิดแล้วอะ
อืม
แต่ฟุกก็มีคำถามแย้งพี่ต้อยไปว่าอ้าวแล้วเราไม่ต้องมาชดใช้กรรมที่เราทำเหรอในชาตินี้อะไรเงี้ยเราจะแบบทิ้งทุกอย่างไปแล้วไปเกิดได้เลยอย่างเงี้ยเหรอแบบไม่เกิดเลยอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยใจเข้าใจแบบนี้ว่า ความหมายของคำว่าไม่เกิดเนี่ยนะ เออ มัน มีความหมายว่าอย่างไร เพราะเวลาเราใช้ศัพท์ถ้อยคำคำหนึ่งเนี่ยนะ พระพุทธเจ้า ได้บอก และพี่ก็ย้ำอยู่เสมอ ว่าพระองค์ท่านบอกว่าท่านไม่สามารถใช้ศัพท์ภาษาเนี่ย แทนค่าของสภาวะธรรมชาติอย่างหนึ่งอย่างใดอธิบายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ฟลุกจะได้ยินพี่พูดบ่อย
ครับ
นึกออกไหมเพราะคำว่าไม่เกิดเนี่ย คืออะไรวะ คือใครไม่เกิด
อืม
นะเออ ไม่เกิดที่ไหน นะ
อืม
ไม่เกิดอย่างไร
ไม่เกิดแล้วไปไหน
อ่า และการไม่เกิด กับภาษาของศัพท์ที่มาใช้ว่าการบรรลุธรรมการหลุดพ้น อีนี่ความหมาย ที่พูดกันเนี่ยนะ คนทั่วๆไปมันจะนึกไปในความหมายเดียวกันหมดไม่ว่าบรรลุธรรมหลุดพ้นหรือการไม่เกิดนะแต่พี่ใช้คำว่าไม่เกิดเนี่ยของพี่เนี่ยมันมีเหตุผลนะ
ครับ
ซึ่งมันคือความหมายเดียวกัน ดังนั้นเราต้องทำความใจอะไรก่อนเราต้องทำความใจก่อนว่าการเกิดในความหมายที่พระพุทธเจ้าว่าเนี่ยคือจิตทั้งหลายมันเวียน เกิดอยู่ในหกภพภูมิ นะเป็นเทวดากับพรหมหนึ่งภพภูมิ สองเป็นคนสามสัตว์เดรัจฉานสี่เปรตห้าสุรกายหกสัตว์นรกมันก็มีการซอยย่อยอีกเยอะแยะนะในแต่ละชั้นแต่ละเรื่องแต่ละราว ซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดนี้พระพุทธเจ้ายังชี้ต่อลงไปอีกว่า พวกที่มาเกิดเนี่ยนะแยกเป็นสองพวก
อืม
คือพวกที่ มี สังขารกับไม่มีสังขาร
อืม
เป็นเรียกว่าอุปาติกะ
ครับ
คือพวกนี้ผุดเกิดเลยมีรูปขึ้นมาโดยไม่ต้องรอการเติบโต ส่วนพวกมีสังขารก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวเล็กๆนะพวกที่ผุดเกิดเลยประกอบไปด้วย เปรตอสุรกายสัตว์นรกเทวดาพรหม พวกที่มีสังขาร ประกอบไปด้วยคนกับสัตว์เดรัจฉานนะ และในพวกที่มีสังขารร่างกายเนี่ยแบ่งเป็นสามพวกอีก นะพวกที่เกิดในท้อง
อืม
พวกที่เกิด ในไข่
ครับ
กับอันที่สามพวกที่เกิดในสิ่งสกปรกหรือพวกที่แบ่ง แยกตัวเอง นะ
แบคทีเรีย
เออนี่พระพุทธเจ้านะเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนนักวิทยาศาสตร์ที่มาค้นพบในตอนหลัง นึกออกไหม ทีนี้ ระบบของการเกิดเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่านี่แหละ คือ วัฏฏะสงสาร นี่แหละ ก็คือความทุกข์
อืม
ที่เวียนว่ายตายเกิด คุณจะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้นะและการเกิดที่คุณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันเป็นไปตามกรรมที่คุณกระทำไม่ว่าจะเป็นกรรมที่เป็นความคิดเป็นวาจาหรือเป็นการกระทำและไปเกิดเสร็จแล้วจะต้อง
ครับ
รับ ผลของกรรมที่ทำทีนี้มันยังมีต่อไปอีกนะว่าที่ฟลุกถามอ้าวและกรรมที่ทำในชาตินี้ล่ะถ้าไม่เกิดคนเราเนี่ยมาไม่ได้ทำกรรมเฉพาะชาตินี้
อืม
เราเนี่ยเกิดมาเป็นล้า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 นชาติแล้วนะ คำปรารภเนี่ยบอกว่าเฉพาะเราคนเดียวเอาที่เกิดมีสังขารเนี่ยถ้าเป็น เอาเฉพาะกระดูกมาวัดเนี่ยนะ กองเป็นภูเขาแล้ว
อืม
นะนี่หมายความว่าการเวียนว่ายตายเกิด แต่สาระสำคัญก็คือว่าเราจำไม่ได้ อ่าเราจำไม่ได้ก็มีคนประเภทหนึ่งมันก็บอกว่า
ที่เคยระลึกชาติ
ไม่ไม่เออพวกระลึกชาติเนี่ยคือให้เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงแต่มีคนประเภทหนึ่งบอกกูจำไม่ได้กูจะไปสนใจอะไร ฮะ
อืม
กูจำไม่ได้ว่ากูเคยเกิดมา เป็นอย่างนี้แล้วกูไปเกิดเป็นอีกอย่างเป็นหมาเป็นแมวอะไรกูก็มีความสุขไม่บางทีมันจำได้เว้ย
อา ครับ
มันระลึกชาติได้ นะเช่นเป็นเทวดารู้ว่าตอนเป็นคนเนี่ยเคยเป็นอะไรแต่บางทีเป็นสัตว์เดรัจฉานตายจากคนมันเป็นสัตว์เดรัจฉานปั๊บมันรู้นะว่าตอน เป็นคนเนี่ยเป็นยังไงไอ้นี่มีในพระไตรปิฎกหมด
อืม
นะคำสอนครูบาอาจารย์ก็เล่าให้ฟังเยอะ ดังนั้นเนี่ย พี่ จึงต้องขยายความเข้าใจในความหมายของคำว่าไม่เกิด นะก็ต้องกลับไปที่ว่าเมื่อ การเกิดนั้นเป็นทุกข์เหตุมาจากอะไร เหตุมาจากความคิด เหตุมาจากความคิด เรียกว่าเป็นสมุทัย นะ ความคิดมาจากอะไรตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสภาวะอารมณ์ต่างๆก็บังเกิดขึ้นแล้วก็ก่อเป็นการกระทำ นะ ทีนี้ เมื่อเกิดกระแสเหล่านี้นะ พี่ก็กลับมาทบทวน ตัวเองว่า กูเกิดมา กำพร้าพ่อแม่
อืม
ชีวิตอยู่อย่าง อดอดอยากอยากลำบากเป็นเด็กข้างถนนเป็นเด็กในตลาดนี่เรื่องจริงนะ
ครับ
จนวันนี้มีสถานะเป็นแบบนี้ พออยู่พอกินอยู่ได้ บ้านก็สุขสบายมีรถใช้ลูกก็ไม่ลำบากถือเป็นคนที่พอมีอันจะกินแหละ นะ ก็มาพิจารณาตัวเองว่าเฮ้ย ข้อเท็จจริงที่กูต้องเจอแน่ คือกูต้อง แก่และตาย และระหว่างแก่และตายนี่กูเห็นคนเยอะที่แก่หรือเจ็บ และนอนทุกข์ทรมาน เคยมีเงินทองล้นเหลือร่ำรวยเพื่อนฝูงเห็นชัด อ่ะ เงินทองที่มึงรวยแล้วมีประโยชน์ไหมมีความสุขจริงไหมเวลามึงป่วย สอง เวลาตาย ก็เอาอะไรไปไม่ได้ เพราะความสุขที่มึงว่าตอนมึงมีโน่นมีโน่นมีนี่เนี่ย มึงสุขจริงหรือเปล่า
อืม
มึงสุขแวบเดียว เดี๋ยวมึงก็มีเรื่อง ไม่สุขหรือทุกข์อีกเพราะอีกคนโน้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา นี่เป็นธรรมดาของ วงจรชีวิตของความเป็นมนุษย์ ซึ่งไอ้วงจรนี้เนี่ยนะ พิสูจน์แล้วว่าขนาดสบายแบบพี่ต้อยทุกวัน ยังไม่ใช่ความสุขจริงยังไงกูต้องแก่ขออย่าเจ็บ นะ กูยังมีเรื่องคนโน้นคนนี้มาทำให้เกิดปัญหาทางใจ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่ไม่มีเลยนะ ไม่มีความทุกข์เหล่านี้เลยอ่ะเนี่ยอันนี้พูด เป็นสัจจะเป็นความจริงไม่มีใครที่มาทำให้เกิดความทุกข์ ในใจพี่ได้ นะ ยกเว้นโมโห ชั่วประเดียวประดาวอ่านะยั่วอะไรเงี้ย ทีนี้ ความหมายของการไม่เกิดเนี่ย มันมีความหมาย ที่ ศัพท์ภาษาคำสอนหนึ่งหลุดพ้นเหมือนที่พูดไปแล้วบรรลุธรรมไม่เกิด และก็ ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้นะ ความไม่เกิด ของพี่เนี่ยนะ กับปัจจุบันเนี่ยคนละอย่างกันอีกนะ อ้าวอันนี้สำคัญ เมื่อก่อนเนี่ยการไม่เกิดคือการไปนิพพาน สู่ ศัพท์ภาษาที่เรียกว่าโลกุตระ
อืม
นะเพราะฉะนั้น กู ปฏิบัติจนบรรลุแล้วนะ เลย ไม่เกิดแล้วไปอยู่นิพพานแล้วบรมสุขแล้ว ต่อมาจะมีความเข้าใจใหม่ นะมันจะมีความเข้าใจใหม่นะ มาจาก พระพุทธทาส นะ หลวงท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่านิพพานที่นี่ นิพพานเดี๋ยวนี้
อืม
อ่าเฮ้ย นิพพานที่นี่นิพพานเดี๋ยวนี้ตอนใหม่ๆเนี่ยเรามันมาทางสาย สายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะเออการนั่งสมาธิเอ็นโน่นนี่
ครับ <chuckles>
เฮ้ท่านทาสเนี่ย ท่าน อะไรวะจะนิพพานยังไงที่นี่เดี๋ยวนี้
อืม
อ่ะ แต่วันนี้เข้าใจแล้ว นะ กราบท่านด้วยความเคารพ คำว่านิพพานที่นี่นิพพานเดี๋ยวนี้ มันก็ต้องกลับไปทบทวนดูว่า ความจริงคำสอนพระเจ้าว่าสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
นะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ต้องเปลี่ยนแปลงตั้งคงทนอยู่ไม่ได้ไปสู่รูปใหม่ มันเป็นภาพรวมของการเห็นสภาวะต่างๆของธรรมชาติที่มันเป็นแบบนั้น
ครับ
เพราะการเกิดของเราเนี่ย ที่ หลังจากที่ฟังพระอาจารย์พุทธทาสและอีกหลายครูบาอาจารย์มัน พุบเข้ามาในใจว่าอ๋อ การเกิดทั้งหลายมันเกิดขึ้นเพราะการที่เรายึด
อืม
เรายึด เราที่ยึดเนี่ย ไม่มีนะ จิตเนี่ย พอมันติดในสมมุติ มันติดในสมมุติว่าเป็นแบบนี้มันก็ยึดเลย
อืม
ติดอันเป็นสมมุติเพราะมันไม่รู้ความจริง ว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะมันยึดแล้ว ไอ้ความยึดเนี่ยมันจะใช้ศัพท์ภาษาอะไรก็ตามแต่ มันเป็นตัวขับเคลื่อน
ความคิด
ความคิดไปสู่การทำและกลายเป็นตัวขับเคลื่อนการเกิด
เหมือนบางคนแบบ คือสั่งสมทำแต่ความดีคิดว่าถ้าทำความดีตัวเองจะขึ้นไปบนสวรรค์ก็ยึด
เออก็ยึด
กูต้องทำความดีเพื่อกูจะต้องขึ้นสวรรค์
ก็ถึงได้เกิด ก็มึงได้เกิดบนสวรรค์แต่เกิดบนสวรรค์ในชีวิตของมึงทั้งหลายมึงเคยทำทั้งดีและไม่ดีวันหนึ่งมึงก็ต้องรับผลกรรม
อืม
อ่าทีนี้ เพราะการไม่เกิดของพี่ณวันนี้เนี่ยคือการที่กูไม่ยึดแล้ว
ปล่อย
อ่ะกูไม่ยึดแล้วเพราะฉะนั้น พระก็ถามว่าเอ้า แล้วกรรมที่ทำมาตั้งเยอะตั้งแยะเป็นล้านล้านชาตินะ
อืม
อ้าวมึงจะเกิดก็เกิดไปสิ ก็มันไม่ใช่ กูดิ
อืม
มันก็เป็นแค่สังขารที่มันมาสมมุติมันยึดนะนี่มันจะทำอะไรมันก็ ก็เป็นของมันไปกูเข้าใจแล้วมันเป็นแบบนั้น ซึ่งในสมัยพุทธกาล นะ เราก็ได้เห็นสิ่งเหล่านี้พระโมคคัลลานะมีอิทธิฤทธิ์มากมาย ก็ยังต้องชดใช้กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่ปิตุฆาตก็โดนฆ่าตายตอนเป็นพระอรหันต์นะ หรือพระพุทธเจ้านะเป็นพระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะ กระหายน้ำเพราะเคย ทำกรรมกับวัวไว้ให้วัวกระหายน้ำ
แค่เนี้ย
แค่นี้ สมัยพระเจ้าก็มีกระหายน้ำนะแล้วพอจะให้พระนนท์ไปตักน้ำน้ำก็ขุ่น พระเจ้าก็ต้องกระหาย
อืม
พอกระหายเสร็จได้ชดใช้กรรมแล้วพระอานนท์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์ไปตักน้ำอีกทีหนึ่งน้ำก็ใส เพราะ กรรมมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมาเกิด กับ จิตที่ยึดความเป็นตัวตนอันนั้น เข้าใจไหม
ครับ
แต่เมื่อเราเนี่ย เข้าใจแล้วว่าเราไม่มี มันเป็นสมมุติมันเป็นการยึด กูก็คลายการยึดไปเรื่อยๆคลายไม่ใช่อยากคลายวิธีคลายก็มองทุกอย่างให้เห็นเป็นความจริง เป็นธรรมชาติว่ามันดำรงอยู่แบบนั้นยกตัวอย่าง เดี๋ยวนี้กินน้ำต้มผักบุ้งกับข่า โอ้โหรสชาติ ยกตัวอย่างนะรสชาติ คนอื่นมันกินไม่ได้หรอก
อืม
พี่ก็ถือว่าทุกอย่างถ้าเป็นพืชมัน ไม่มีพิษมันเป็น สิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็กินก็ถามไม่ขม ขมก็คือความคิดมึงไง จากสิ่งที่มึงไม่ชอบกูกินแล้วมึงก็เฉยๆอ่า ซึ่งตรงนี้นะมันก็เหมือนพี่ชอบอาบน้ำอุ่น กูจะปฏิบัติธรรม นะเปิดน้ำเย็นลงมาเลย กูจะ ไปท้าทายดับกิเลสผิด <laughs> อย่าไปทำ
อืม
ยึดติด
อืม
มึงจะอุ่นก็อาบจะเย็นก็อาบไม่ต้องไปทนมันไม่ต้องไปทนไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปทนไม่ต้องไปอะไรเพราะมึงไม่มีจริง
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพอเราเข้าใจความไม่มีจริงและเข้าใจตามที่ พระพุทธทาส ท่านสอนเนี่ยนิพพาน อยู่ตรงนี้ที่นี่คือสภาวะจิตที่มันไม่ยึด เมื่อมันไม่ยึดแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนล่ะ
อืม
เราก็ไม่เกิดแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปบรรลุธรรมเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรนะเราไม่จำเป็นต้องโอ้ย อะไร ที่เหมือนกับดูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เพราะเราแค่เราไม่ยึด เราปลดการยึดออก ด้วยความเข้าใจว่าเรา เป็นแค่สมมุติที่เกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นกันไปใจมันก็เป็นอุเบกขามันก็ทำทำไปเรื่อยๆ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  มันก็จะ เรียกว่า ตกผลึก นะมันตกผลึกไปเรื่อยๆทีนี้ไม่ต้องไปคิด ก็มันเคยมีคนถามพี่แบบนี้ ว่าแล้วพี่ก็ถามว่า และแล้วมึงจะรู้ไปทำไมว่านิพพานมันเป็นยังไง
อืม
ก็เป็นเรื่องข้างหน้าเนาะ
ครับ
พระพุทธเจ้าสอนอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเพราะพอจับปัจจุบัน คลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ อย่างเป็นธรรมชาติแล้วมันก็สบายแล้วเราเอากันแค่นี้